ดึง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 เจอเจอดึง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 เจอเจอดึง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 
จะวิ่งแข่ง
อ้าวใครวิ่งเร็วกว่ากันหนึ่งสองไปเลย เย้ช้ากว่าเพื่อน
มาค่ะพี่คะมาดมดูยาสมุนไพรค่ะ มาดีเน่ละละ
ซื้อไปให้ยายดิยายชอบ
กัดดูตัวนี้ดิ
ดมดูไหม
ยายชอบเฮ้ย
ตัวอะไร
อันนี้น้องงูอุ้มได้
มาค่ะคุณพี่คะมาดมดูยาสมุนไพร
อุ้มได้ งูเหรอ
โอ้คุณหมอใส่เต็มสูตรเลย
งูเหรอคะ
ใช่น้องงูอุ้มได้
มันไม่กัดเหรอคะ
ไม่กัดนะคะยาดมอารมณ์ดี ได้ลูกน่ารักจังเลย
กล้าดูตัวอะไร
มันไม่ได้ติดกอเทปนะ
พี่ดมดูสมุนไพรไหมคะ
แน่นอน
มันจะกัดนะคะ
ไม่ค่ะเป็นยาดมค่ะลองดมดูค่ะ
กัดไหมคะ
ไม่ แรงหอมค่ะยาก็ทาน
จับดูไหมคะถ้าเผื่ออยากได้เป็นของฝากไปให้พ่อให้แม่คุณพี่คะจับดูไหมคะเผื่ออยากได้เป็นของฝากจากบ้านงูจงอางไปให้คุณพ่อคุณแม่
จับดูก่อนค่ะอุดหนุน
อย่าหันไป
ยาดองก็มีนะคะเป็นยาสูตรคึกชู
พี่กลัว
เกี่ยวกับปวดเส้น
กำลังบำรุง
ไปพี่กลัว
เป็นแมลงสัตว์กัดต่อยทาได้
สายตาด้วย
อ่านดูได้ค่ะพี่คะไม่ซื้อไม่ว่ากันลองอ่าน
ไม่ตกค่ะเดี๋ยวมันจะตก ลิงนะคะ
จะตกแล้ว
หนูฝั่งนู้นจะมีลิงหนูเอาไปฝากลิงได้ขนม
กัดจับขึ้นดิ
มันจะไม่ตกค่ะมันจะเกาะจะเลื้อยอีลาจับให้พี่เขาแน่
ว้าวพี่กัดเก่งมากดูดูน้องดีไหมน้องโชว์แล้ว
อยากให้พี่เอาหน่อย
โอ้โห
ออสการ์ดูตัวอะไร
เอาไหมลูกไปฝากน้องลิงอุดหนุนยายเนาะอ่าน
เก่ง นี่เห็นไหมน้องเขาโชว์แล้ว เอาดิ เอาไหม
เอาไหมลูกเดี๋ยวยายเอาใส่ให้
เอาไหมลองลองลอง
ไม่เอาเหรอ
ลองหน่อยค่ะไหนโชว์ดิเอาไหม
เอาไหม ใจกล้าค่ะเออ ยิ้มค่ะยิ้มหาป๊าป๊าลูกยิ้มเงยหน้าไม่เป็นไรมองกล้องพ่อป๊าป๊า <laughs> อย่ายิ้มเลย <laughs> นาน เออหนูโตขึ้นหนูจะได้เอาไปอวดเพื่อน <laughs> จะได้เป็นคุณหมอค่ะ เออ โอ้ย
โอ้โหปลาเยอะแยะเลยพี่จำเป็นเอาให้มันสิลูก
แค่ให้หน่อย
ไม่ต้องไปจับนะพี่กั๊กอุ้ยไม่ต้องไปจับนะ
โอเครู้แล้ว
เนี่ยทำอย่างเงี้ยแล้วก็เขย่าเขย่าลงให้
ไม่ เท เลยไม่ต้องจับ อย่าเอาถุง
โอ้
อย่าเอาถุงลงไปนะ
อย่าเอาถุงลงไปนะเอาถุงมาทิ้งตรงนี้ค่ะ
หมดแล้ว เดี๋ยวแม่ นก
ไหน
อะไรนะ นกนกอะไรไหน
นกอะไร นกพี่การบอกว่านก
ไปดูดิตัวอะไร
เม่น
ฮะ เม่นเม่นตัวใหญ่จัง
ระวังสลัดขนใส่นะ
มันต้องเล็กๆไม่ใช่หรอเม่นอะ เม่นมันต้องเล็กๆไม่ใช่หรอจ้าเอ๋นี่
ระวังสลัดขนใส่อย่าอย่าน้องใส่โอ้ตัวโคตรใหญ่เลย
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม
เม่นไทยหรือเปล่าเม่น อ
สลัดขีนใส่นะ
น้องเม่น
เดี๋ยวมันน่ารัก
มีฟันไหมเนี่ยโอ้ดูขนเขา
น่ารักมันจับปากได้
อุ้ยตัวโคตรสวยเลย เนี่ยไอ้ที่แหลมๆตรงตรงตรงหลังเนี่ย เวลาที่เขาตกใจหรือเขาป้องกันตัวเขาจะปล่อย
เม่น
ปล่อย
แล้วมันจะมาแทงคนเหรอ
ใช่แล้วมันก็จะกระเด็นไปแทงคน
แล้วก็จะตายเลยเหรอ
ก็เจ็บไง
ไม่ต้องลงไปนะ
อืม อืม
อันนี้คืออะไร
โอ้ ขนโคตรน่ากลัวเลย เย้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ไม่ลงไม่ลงกล้า
จ๊ะเอ๋อู้สวยอ่ะ
มันแทงเดี๋ยวมันแทงคนเหรอ
เดี๋ยวแทงคนเลย
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวแทงอู้ข้างหลังเอ้ยหันหลังมาแล้ว
หนูว่าหนูขึ้นไปดีกว่า
บ๊ายบาย
แม่มันตัวใหญ่นะ
เฮ้ย ว้า ดู
อะไร
ดูนี่
ไหน
นู่น นู่น พี่พาไปดูตรงนั้นไปถ่ายตรงนั้นเลย
เฮ้ยเขาลอกคราบอยู่
เขาลอกคราบอยู่เหรอ
เขาลอกคราบอยู่
ใช่
เฮ้ยหัวหัวอยู่ไหนวะ
นั่นไงหัว
หัว เฮ้ย
เฮ้ย เพื่อ
ตายเดี๋ยวเข้าไปใกล้เดี๋ยวก็ ไม่กล้าเห็นไหมเนี่ย
มันเขาลอกคราบอยู่ป๋า แม่ป๊าป๊าไปกวนเขาลอกคราบอยู่อ่ะ แม่ เขาลอกคราบ กลัวไปมันถูกรถ Hello Hello What is it? What is it? Come here. Come here.
นี่นี่พอดีดิ พอดีดิ คุณมาทำอะไรอยู่หางู เขาสวยมากเลย
สีอะไร
สีเผือก
สีเผือก อุ้ยหันหน้าไปฝั่งนู้น
ไปฝั่งนู้นกันค่ะ โย
จ้าระวังนะลูก
ฮัลโหล
อืมสวยสวย
ฮัลโหล ไวดี้อาดี แชมเป็น ป๊าป๊าทำเป็นพูดเหมือนหนูหนูไม่ชอบที่ทำเป็นพูดเหมือนหนู ไม่ชอบ
จ๊ะเอ๋
ระวังมันฉก
จ๊ะเอ๋ นี่เราอยู่นี่เอง โอ้หันมาแล้ว
อุ้ยพี่กัสไม่ต้องเข้าไปหรอก
หันมาแล้ว หันมาแล้ว
เขาเตรียมเตรียมฉกแล้วนะ เตรียมฉกแล้วนะ
อุ้ยมองด้วย
กลัวน่ะ
เฮโยไอโย
เขาเตรียมตัวป้องกันตัวเองตลอดเลยเนี่ย
เอ้ย
ลิง
นั่นไง
ดูส
มันสีแดงเยอะหลายมันน่าสงสารมากเลยดูอ่ะ
ิ ลิง ลิงตามเป็นแบบเนี้ย ดูดิ
โคตรเหมือนเลยอ่ะ
เตรียมอาหารให้น้องลิง
ไหน เอาอะไรให้เป็นอะไร
ลูกอม
ลูกอมเหรอทำไมพี่กันไม่กินล่ะ กินได้ใช่ไหม คนก็กินได้
ฮะ
คนกินได้นะพี่เขาบอกกินได้
กินได้เหรอ
กินได้คนกินได้
กินได้
อ่า
เป็นยังไง
อาอากาศกินแล้วก็อากาศก็ให้เพื่อนอากาศไป
อร่อยไหม
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> ไปเลย นี่โอ้เนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่าเด็กรักเพื่อนเด็กไม่ทิ้งเพื่อน ไป นี่เพื่อนพี่อากาศ ไหนล่ะ นี่ไง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มา นี่เราจะให้เออจับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือหน่อย จับอืมนี่จับมือ
ได้ไหมได้ไหม เลย
บ๊ายบาย
ไปดูถ้ำนะคะ
ทำอะไรอ่ะ
เราขุดพบเจอถ้ำอีกแล้วเนี่ย เราจะเข้าไปดูถ้ำ
เอา
จะกลับ
ทำอะไรคะ กราบแล้วค่ะ
ได้กินข้าวกับหยังเหรอครับ
แล้วยังพันหล่อ
อ๋อคือได้มากินนี่ครับ อ๋อ ครับ สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายทำอะไรคะ
ค่ะ คุณยายทำอะไรคะ <laughs> นั่งนั่งนั่งลงด้วยสาธุค่ะ สวัสดีค่ะด้วย ค่ะ ไป